ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กำหนดให้มีการดำเนินงานสภาเกษตรกร โดยให้จัดตั้งเครือข่ายสภาเกษตรกรระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอ เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้ครอบคลุมทุกเหตุการณ์ทุกตำบลทุกอำเภอทั่วประเทศ ในการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมสะท้อนปัญหาสามารถจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายในการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง และตรงประเด็นตามความต้องการของเกษตรกรอย่างแท้จริง และเมื่อวันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายไพชยนต์ กังวลกิจ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี และนางสาวเดือนชัญญาเทียมรัตน์ หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ดำเนินการจัดโครงการรับฟังปัญหาในพื้นที่ขับเคลื่อนการพัฒนาคณะผู้ปฏิบัติงานเครือข่ายสภาเกษตรกรระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดชลบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองบ้านบึงชั้น สอง อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี โดยมีเครือข่ายสภาเกษตรกรระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดชลบุรี สิบเอ็ด อำเภอเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย มีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังปัญหาในพื้นที่ขับเคลื่อนการพัฒนาคณะผู้ปฏิบัติงานเครือข่ายสภาเกษตรกรระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดชลบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการมีส่วนร่วมกันในการคิดวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่พร้อมหาแนวทางการแก้ไขปัญหาและความต้องการดังกล่าว ซึ่งประกอบด้วยปัญหาความเดือดร้อนทั้ง ห้า ด้านอาทิด้านหนี้สินและแหล่งทุน ด้านที่ดินทำกิน ด้านแหล่งน้ำ ด้านราคาปัจจัยการผลิตผลผลิตทางการเกษตร ด้านสิทธิสวัสดิการและการไม่ได้รับความเป็นธรรมเพื่อรับฟังปัญหาความต้องการ และข้อเสนอของเกษตรกรในพื้นที่รวบรวมสรุปเป็นข้อเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาพื้นที่ภาคการเกษตรต่อไป